สวัสดีจ้า มาแล้วจ้าพี่เอมาแล้ว พี่เออ่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เป็นมื้อจบของลูกชายหัวแหวนก้อนแก้วก้อนคำแม่เอเด้อจ้าเด้อก็สิเอากระช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นอันที่จริงบอกเพิ่นไว้ว่าแม่บ่ได้ไปดอกเด้อแม่ติดธุระว่าซั่นมีแม่มักเซอร์ไพรส์เนาะ <laughs> ก็สิไปให้เพิ่นแหน่ล่ะจ้าเพิ่นก็สิน้ำตาย้อยโปกๆล่ะว่าก็เลยอาฟ้าวเอาตังมาแหย่แหย่ไอ้ช่อดอกไม้เด้อก็แหย่ยากยากดอกพี่น้องเอ้ยเอาบ่ไหวแล้วป้าเอ้ยมาซอยกัน เวลาก็เร่งรีบเหลือเกินไอ้เวลาจอจอมาแล้วเอาป้าฟ้าวแหน่ตอนที่แรกก็นึกว่าเพิ่นสิบ่ได้ซอยได้ปานใดดอกเห็นมือใหญ่ๆเนาะก็สิไปแหย่ไวปานใดที่ใดได้ล่ะพี่น้องเอ้ยแหย่ของแหย่ไวกว่าพี่เออีกเห็นว่ามือใหญ่ๆนี่ก็ประดิษฐ์ประดอยดีคือหยังนี่เด่นเพิ่น <laughs> ที่ไหนได้ล่ะพี่เอเฮ็ดบ่ทันเพิ่นซ้ำเอาปลาเข้าท่าอยู่เอาแหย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 ่เอาปลาเอ้ยเอาฟ้าวแหย่ฟ้าวแหย่สิได้แล้วว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเอาเอาซอยซอยเร็วๆเร็วๆว่าซั่นว่า ไปไปไปจ้าแหย่แล้วพี่เอก็สิพาไปเบิ่งหนุ่มเทคนิคสาวเทคนิคกันเนาะอั่นไอ้กำลังละอ่อนกำลังหล่อๆผู้สวยผู้งามกันพี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อว่าไอ้อบอุ่นตลบอบอุ่นขนาดใดผู้ปกครองผู้ปกครองไปกันเพียบอิหยังพี่นะไปแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าไปเดินทางไปนำกันเด้อจ้าเด้อไปเหมือนโกหกฮอดหัวมหาลัยปึ๊บโอ้ยแต่บรรยากาศอะพี่น้องเอ้ยฮ้อนปานใจสิขาด แต่ร้านค้าเพิ่นก็หลายหลายพ่อค้าแม่ค้าสู้ชีวิตกันเหลือเกิน มาขายกระเช้าดอกไม้พวงมาลงมาลัยไว้ให้ลูกหลานเพิ่น อั่นพ่อแม่ผู้ปกครองก็มานั่งรอลูกหลานเต็มถือดอกไม้คนละช่อสองช่อกันก็รอที่นี่รออ่าทาง โรงเรียนเพิ่นแล้วกิจกรรมเนาะเพิ่นก็สิปล่อยลงมาอ้าวที่นี่ก็นั่งรอไป มาแล้วมาแล้วลูกชายข้อยลูกชายก้อนแก้วก้อนคำของแม่อ่าเอารับไปยิ้มปากบานที่นี่ยิ้มปากบานดีใจหลายแม่มาเซอร์ไพรส์อ่าอ่าฮักกันแพงกันเด้อลูกหลาเอ้ยอ่าแล้วกิจกรรมแล้วแม่ก็สิกลับก่อนเด้อแต่ลูกชายบอกว่าขอม่อนอยู่ก่อนนะม่อนจะกินเลี้ยงว่าซั่นว่ามันมีกินเลี้ยงช่วงเย็นอ่าแม่ให้มื้อหนึ่งลูกชายเอาอยู่เลยครับอยู่เลยครับแล้วเราก็โทรบอกเด้อแม่สิมารับแต่แม่ขอตัวกลับก่อนละครับว่าซั่นก็เลยไปไปไปบ่ไหวอากาศก็ร้อนกลับบ้านเฮาดีกว่าอ่าที่นี่ได้เวลาโทรนำแม่ที่ที่แม่เลิกแล้วมารับม่อนหน่อยว่าซั่นแม่ก็ฟ้าวตัวตรงดิ่งเลยสามสิบสี่สิบโลไปไปรับลูกชายกันอ้าวมารับเพิ่นเพิ่นก็นั่งโตโป้อยู่ผู้เดียวที่หมู่พวกก็ไปเบิดก็สิเมื่อยแน่นตัว เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพคือสิกระโดดเย้งๆหน้าเวทีหลายพุ่นละว่าไปเด้อมารับน้องแล้วพี่เอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดติดตามพี่เอนี่เด้อจ้าเด้อ